เอาล่ะ ปลูกสวน ep สอง ก็น่าจะต่อจากคลิปที่แล้วประมาณหนึ่งวิอะ พอลงคลิปนั้นเสร็จปุ๊บทำต่อเลย เราได้มะม่วงมาแล้ว นี่ เหมือนจะน่าจะเริ่มโต แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค รอนานๆ รอรอยาวๆ เยอะๆๆผมผมจะมีแบบไปเล่นเองบ้างนะ เพราะว่าถ่ายคลิปอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว ทำไมมันเปลี่ยนเป็น หรือมันมีแค่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวหรือยังไงทำไมมันเปลี่ยนเป็นอันนี้ อ๋อ อันนี้คือ quest ใช่ไหม มันสำเร็จแล้วแบบอ๋อ เป็น quest โอเค โห มันเป็นของแบบอำนวยความสะดวกใช่ไหม ใช่ไหม มันอำนวยความสะดวกไหม ไม่รู้อ่ะ มันมันคืออะไร อันนี้เพิ่งเล่นได้สองวันนะนี่ ไม่ได้ทำอะไรนี้ ถ้ามันมีประโยชน์ผมจะซื้อ โอเค โอเค แม็ก ไป เน้นไปทางสตรอเบอรี่ สี่พัน <coughs> สต็อกจะรีแล้ว coconut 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 ฮะ coconut อ๋อใช่ น่าจะ ห้าหมื่นไหม ถึงเจ็ดหมื่นห้าประมาณนั้น ต้นพิเศษ อันนี้ไม่ได้เติม อันนี้ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเราจะไม่เติม เพราะว่าไม่มี Robux ถ้ามี Robux ผมก็จะเติม coconut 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 ได้อะไรอ่ะ แสดงเอาไม่มีเหรอ ไม่มี โอเค เราพอทำกำไรกับนี้ได้อยู่ มันคือกำไรของเรา สามต้น หมื่นสาม เย้ กำไร ผมชอบต้นที่แบบปลูกเสร็จแล้วมันเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆ แต่ว่าต้นนี้มันก็ดีอยู่ ที่ซื้อหกร้อยแต่ราคาเป็นพัน พอทำกำไรได้อยู่ โอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ปลูกแล้วกัน ขายทั้งหมด น่าจะเป็นหมื่น หมื่นแปดโอเค กำไร โอ้โห กลับมาไม่แป๊บเดียวมัน มันมีแบบของแบบเก็บอัตโนมัติไหม ที่เก็บมาเก็บ โอ้โหสายลุงต้นสายลุงต้นสายลุง โอเค แม็ก แม็ก แม็กละ แป๊บเดียวได้สองแสนละ หกพัน ทำอย่างนี้ไปเรื่อย รอการเจริญเติบโตของแมงแมงโก้ ขอให้ต้นออกมาใหญ่ ขอให้ต้นออกมาดี ต้องหาซื้อต้นที่จะแบกได้ แบกได้ อย่างต้น นี้แล้วกัน ไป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  ที่มันเห็นอะไรสีส้ม อ๋อลืมโมโหเลย น่าจะได้สักสองหมื่นนะแก ลืมเก็บ โอ้ หกพัน นี่ไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไร มันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไร ผมก็สงสัย ยังไงก็น่าจะเป็นหนึ่งต้นที่เราจะได้นะ หนึ่งหนึ่งในต้นนั้น มันมันดีกว่าแบมบูหรือว่ามัน ช่างมันเถอะต้นกำไรของเรา หมื่นสี่แน่นอน สตรอเบอรี่ก็ ต้นกำไร โตยังไหวทำกำไรทำกำไรได้โคตรเยอะ ได้สองต้น มันมีแต่สีส้มนะ โอเคโอเคโอเค หมื่นสี่ ทำไมไม่หมื่นแปด ไม่เป็นไร น่าจะมีบางต้นที่น่าจะได้สองหมื่น แมงโก้ อะไร เสียงอะไร เอ้า แม็กแล้วโอ้โหยังไม่ได้เก็บ มัน เขาเอย ยังไม่ได้เก็บอันนี้เลยสีแดงๆยังไม่ได้เก็บอันนี้เลยนะ เก็บเลือด ว่า นานเกินไป โอเค